สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้ำฝนก็จะมาบอกวิธีใส่แฮชแท็กใต้คลิปวิดีโอนะคะแฮชแท็กสีฟ้าๆนะคะ เราไปที่ YT Studio ให้ไปเลือกวิดีโอนะคะเดี๋ยวน้ำฝนขอเลือกวิดีโอก่อน เลือกวิดีโอ มาหนึ่งวิดีโอนะคะ เราจะเลือกวิดีโออะไรก็ได้ น้ำฝนจะเลือกวิดีโอคลิปหมา คลิปน้องหมาดีกว่านะคะ หมาน้อยน่ารัก นี่นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่รูปดินสอเลย จะเห็นว่ามีรูปดินสอ ให้เราใส่จิ้มไปที่รูปดินสอนี้นะคะ ให้เราใส่แฮชแท็กแล้วเราก็ใส่คำที่เราต้องการจะใส่เป็นแฮชแท็กคำที่เราต้องการจะทำให้มันเป็นตัวหนังสือสีฟ้าแฮชแท็กตรงดินสอ ที่อยู่เหนือรูปโลกสาธารณะนี้นะคะ ให้เราใส่ตรงนี้ ให้เราตั้งค่าทุกอย่างแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กข้างล่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เราบันทึก แล้วเราก็ออกจาก YT Studio เข้าไปที่หน้าช่องที่ YouTube ของเราเลยนะคะ จิ้มลงไปที่ช่องของเราเลยเด้อ ไปที่ช่องของคุณนะคะ จิ้มมาดูว่าแฮชแท็กที่เราใส่เมื่อกี้มันได้ผลไหม เห็นไหมคะว่ามันขึ้นว่าเป็นวิดีโอสั้นตัวสีฟ้าเนี่ยแฮชแท็กสีฟ้าใต้คลิปนะคะ ประมาณนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ